เราจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะแน่นอนลอยกระทงกันแล้วสนุกสนานกันแล้วนะออมเมื่อคืน
ค่ะ ค่ะ
เช้านี้จริงๆตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละประมาณหลังเลิกงานนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่กลุ่มนึงค่ะก็คือเป็นพี่ๆกทมนี่แหละมาช่วยกันนะคะเก็บกระทงค่ะเรื่องของขยะมลภาวะต่างๆนะคะไปเก็บไปแยกกระทงเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีนะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเขาแบ่งงานกันทำในหลายภาคส่วนจริงๆนะคะโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเขาแบ่งการเก็บกระทงตั้งแต่สะพานพระรามแปดถึงสะพานพระรามเก้าเลยค่ะคุณผู้ชมระยะทางประมาณ
อืม ค่ะ อืม
สิบห้า กิโลเมตรนะคะโดยมีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะมีวัสดุอุปกรณ์ยานพาหนะในการจัดเก็บขนถ่ายกระทงไปที่สถานีขนถ่ายขยะมูลฝอยปฏิบัติหน้าที่กันตั้งแต่สองทุ่มอะค่ะจนถึงประมาณตีห้าของเช้านี้นะคะแล้วก็มีการเก็บขนถ่ายกระทงสองแห่งที่บริเวณปากคลององอ่างแล้วก็ที่บริเวณท่าคลังสินค้ากระทรวงพาณิชย์ตรงลาดบูรณะก็เป็นจุดใหญ่ที่คนนิยมมาลอยกระทงกันค่ะก็จะต้องเก็บแล้วก็เนี่ยค่ะเอามาคัดแยกนะคะภายในเจ็ดโมงของวันนี้น่าจะแล้วเสร็จค่ะ
มีเรือสองลำใช่ไหมครับที่พี่ถามก็คือว่าเรือลำเนี้ยครับจะเป็นสำหรับกระทงที่มาจากที่วัตถุดิบที่ย่อยสลายได้ที่ทำจากธรรมชาตินะครับเครื่องด้านหลังก็เป็นที่เขาไป ทำให้มันเล็กก่อนนะครับบดย่อยแล้วก็ค่อยเดี๋ยวจะเอาไปทำปุ๋ยหมักที่โรงจัดการขยะหนองแขมกับอ่อนนุชนะครับอันนี้เป็นแบบธรรมชาติส่วนที่เหลือที่เป็นโฟมเนี่ยซึ่งตอนนี้ส่วนน้อยมากเลยก็จะไปอีกลำหนึ่งซึ่งก็จะมีการแยกแยกโฟมแล้วก็เอาใบตองออกมาจากโฟมใบตองก็กลับมาเรือลำนี้เพื่อบดย่อยเหมือนกันส่วนโฟมเนี่ยก็แยกเพื่อจะเอาไปฝังกลบนะครับอันนี้ก็เริ่มปฏิบัติตั้งแต่สองทุ่มแล้วแล้วก็เดี๋ยวปฏิบัติทั้งคืนนะครับแล้วเดี๋ยวจะรายงานผลเกี่ยวกับปริมาณกระทงสัดส่วนกระทงธรรมชาติกระทงโฟมตอนเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้ครับ
เนี่ยค่ะก็เร่งทำกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะแล้วก็คาดว่าจะสามารถแล้วเสร็จกันได้ช่วงเช้าโดยบรรยากาศการลอยกระทงในหลายๆพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมไปไล่เรียงดูกันหน่อยอย่างที่คลององอ่างนะคะท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมท่านก็มาเป็นประธานเปิดงานเองกับกิจกรรมวันลอยกระทงแสงสุขแห่งสายน้ำนะคะในพื้นที่เขตสัมพันธวงศ์อย่างที่บอกจุดนี้ก็มีไฮไลท์โดยการเป็นการลอยกระทงแบบดิจิทัลนะคะก็คือวาดกระทงนะแล้วก็ใส่เข้าไปในระบบนะคะแล้วมันก็จะไปลอยอยู่ในน้ำซึ่งจริงๆมันไม่ได้เป็นน้ำมันเป็นเหมือนฉากเป็นสกรีนเป็นจอนะคะแล้วก็มีการจัดรูปแบบเนี่ยแบบธรรมชาติก็ยังมีลอยจากที่บ้านก็ยังได้นะคะแถมยังมีการให้เขียนค่ะคำร้องในกระทงด้วยนะเหมือนว่าให้ส่งมาผ่านทางทราฟฟี่ฟองดูอะค่ะคือเราลอยความทุกข์ความโศกไปใช่ไหมปกติความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าคนกทมเนี่ยก็มาลอยปัญหาได้เพราะเดี๋ยวผู้ว่าและทีมจะมาอ่านในกระทงค่ะส่วนการลอยแบบธรรมดาก็มีเช่นเดียวกันนะคะก็เรียกได้ว่าคึกคักเป็นอย่างมากเลยคือทั้งสองแบบแต่ก็จะเห็นว่าแบบธรรมดาแบบดั้งเดิม
อ๋อค่ะ อืม
original เนี่ยแต่ละท่านก็จะใช้กระทงที่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
เป็นวัสดุธรรมชาติหรือว่าจะเป็นอาหารปลานะคะกระทงน้ำแข็งก็มีใช่ไหมที่บอกว่าช่วยลดมลภาวะนั่นเองกลับมาดูที่อุทยานสวนเบญจสิริหน่อยค่ะอันนี้ก็คึกคักนะคะเพราะว่ามี รองอันดับหนึ่ง Miss Universe นะคะ มาร่วมลอยกระทงด้วย
อืม นี่ค่ะโอ้
นี่สวยมาก
แอนโทนีสวยงามมากเลยค่ะ
สวยมากคือหลาย ๆ คนเนี่ยตั้งใจเดินทางมาคือที่สวนเบญจกิติเนี่ยเขาก็เอ่อสวนเบญจสิรินะคะก็ลอยกันอยู่แล้วเบญจกิติก็อยู่ตรงอโศกก็ลอยเหมือนกันนะคะก็เป็นจุดที่มีบึงใหญ่แล้วก็มีสวน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าจุดเนี้ยแฟนนางงามจะมาเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่ามาร่วมลอยกระทงกับสาวแอนโทเนียตามที่มีกำหนดการออกมานะคะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่ามีทั้งแฟนนางงาม
ค่ะ
นักท่องเที่ยวนะคะชาวไทยชาวต่างชาติตรงนี้อยู่ตรง
คึกคักมาก อืม
บี ที เอส พร้อมพงษ์
ค่ะ
คนก็จะเยอะเป็นพิเศษหน่อยแล้วก็โหบรรยากาศตรงนั้นสวยจริงๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีการแต่งกายชุดไทยสืบสาน
ประกวดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจหนูน้อยนพมาศนี่ค่ะ
อ่าน่าจะมีประกวดหนูน้อยนพมาศด้วยนะคะอ่ะคึกคักจริงๆนะคะ นี่คือบรรยากาศที่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการสืบสานตำนานสืบสานประเพณีดีงามของไทยก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ก็นี่เป็นบรรยากาศที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ชมล่ะลอยที่ไหนบรรยากาศเป็นยังไงจังหวัดของคุณผู้ชมเล่ากันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันช่วงพักเบรกได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย